สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหาตัวรถกระบะแคปไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นะคะแพตตี้ก็มีรถสวยๆอีกคันนะคะ มานำเสนอนะคะเป็นตัวกระบะแคปนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu D-Max สองจุดห้า แซด เป็นแคปสเปคแคปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะพัดขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดคลิปเต็มคันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตหรือว่ารับชมนะคะ ตัวคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ ตัวโคมไฟนะคะ โคมไฟหน้านะคะ สวยๆใสๆเดิมๆนะคะนะไม่มีรอยแตกงานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ แอล อี ดี ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ถัดมาในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมอยู่บนฝากระโปรงนะคะ กันชนนะคะ สีสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวสีนะคะไม่มีรอกไม่มีร่อนนะคะ สวยๆนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว สองจุดห้า แซด เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นตัว D-Max นะคะ มาพร้อมกับตัวแคปนะคะ คันนี้นะคะจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมแม็กนะคะ แต่งซิ่งให้แล้วโหลดแล้วเรียบร้อยจัดทรงเรียบร้อยนะคะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าใครๆที่มองหาตัวรถที่พร้อมแต่งพร้อมซิ่งแล้วนะคะ อันนี้เราจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายกันนะคะ ในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสีด้านข้างประตูนะคะ ด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ สีเดิมเรียบๆเนียนๆนะคะ สติกเกอร์โลโก้นะคะต่างๆนะคะ ตัวสเปคแคปอยู่ครบนะคะ เบารองกันมือนะคะ เจ้าของเดิมติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวกระจกนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มมืดดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องไฟระยะห่างประตูนะคะ เดิมๆสวยๆ เท่ากันทุกช่องนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังตัวกระบะนะคะ ตัวกระบะด้านหลังนะคะ สีกระบะด้านข้างฝั่งซ้ายนะคะ สวยๆเรียบๆนะคะ สีไม่รอกไม่ร่อนนะคะ เดิมๆสวยๆ ช่องไฟระหว่างหัวเก๋งกับกระบะนะคะ เท่ากันทุกทุกจุดนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว ในส่วนของแม็กนะคะเนี่ยค่ะแม็กนะคะเป็นแม็กก้านนะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวโคมไฟนะคะ เป็นโคมไฟนะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทั้งสองฝั่งข้างซ้ายขวานะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะ ใส่ปลายด้อให้แล้วเรียบร้อยรถแต่งซิ่งนะคะนะใครที่มองหาหรือตามหาอยู่นะคะ รถใช้งานไม่เยอะนะคะสำหรับปี สิบสี่ นะคะ คันนี้วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ ใครสนใจหรืออยากได้ตัวรถก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลกับพัดได้เลยนะคะ เรามาต่อในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์รายละเอียดแม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ เจ้าของเดิมรักษารถได้ดีนะคะ สภาพรถโดยรวมนะคะ บอกเลยนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรถเราได้มานะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมหนัก ไม่มีชนหนักนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ตัวโครงสร้างเดิมนะคะ รถเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านข้างฝั่งฝั่งขวานะคะ ในส่วนของฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นตูสีรถช่องห่างมุมสันต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีทูโทนนะคะ ออกสีเบจตัดสีดำนะคะ คอนโซลข้างบนจะได้เป็นสีดำนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจสวยๆนะคะ บอกเลยว่ารถสภาพนะคะ สวยๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียุบนะคะ สวยๆเดิมๆ คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเล่นนะคะ เป็นจอ Android นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ พวงมาลัยนะคะ มีหน้าจอเรือนใหม่นะคะ ในส่วนโดยรวมนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพภายในห้องเครื่องหรือว่าโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะคะนะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ตามมาดูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ ดี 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 ไอ นะคะ Turbo Intercooler นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สวยๆนะคะ ห้องเครื่องแห้งสะอาดนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ รอยรั่วซึมต่างๆ ไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยมาร์กหรือว่าต่างๆ จุดต่างๆนะคะ แต้มสี คิว ซี นะคะ ปั๊มเบรกนะคะ ไม่มีรั่วซึมน้ำมัน หม้อลมเบรกนะคะ ในส่วนต่างๆนะคะ คิว ซี แต้มนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ในส่วนของคานฝั่งขวานะคะ คานหน้าฝั่งขวานะคะ เดิมนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำมารถไม่เข้าโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวาตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวคานก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวคานหน้านะคะ รอยเม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆนะคะ จากโรงงานนะคะ อยู่ครบไม่มีบิดเบี้ยวสวยๆเดิมๆนะคะ ถัดมาในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะ ตัวฝั่งซ้ายนะคะ คานนะคะ แล้วก็แผ่นเพจเดิมไม่มียับยุยี่สวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะเป็นแผ่นเพจสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของแก้มซ้ายนะคะ แก้มฝั่งซ้ายนะคะน็อตไม่ขยับตัวแก้มไม่มี บิดเบี้ยวไม่เคยโดนชนมานะคะ ในส่วนต่างๆอยู่ครบแบตเตอรี่นะคะ ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมหรือว่า ยางนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ รอย คิว ซี เม็ดกลมๆนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆนะคะ นะจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ แต้มสี คิว ซี ต่างๆนะคะ อันนี้ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่ยุย แผ่นกันความร้อนไม่มีหลุดลุ่ยไม่มีย้วยนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะพอตตี้พาชมรอบๆตัวรถภายใน ตัวรถแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยาก ได้ข้อมูลตัวรถหรือว่าสอบถามรายละเอียดการออกรถนะคะ เกี่ยวกับคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาหาพอตตี้ได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ เราปรับสภาพหรือว่าเช็คส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบเบรกนะคะ ต่างๆ เราเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆลูกค้าท่านใดที่ได้ไปมั่นใจได้เลยนะคะ ตัวเรามีประกันตัวรถให้ด้วยนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะปฏิฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตหรือว่ารับชมคลิปรถเข้าใหม่ วันนี้ปฏิขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ